ก็คือแปลกใจมากคือ Kohkred มีร้านไวนิลแบบเท่ๆแบบนี้ด้วย วันนี้ได้ข่าวว่ามีร้านกาแฟของตุรกีที่ดื่มไปด้วยแล้วมีทำนายดวงให้ด้วย เหี้ยเปียกหมดเลย
เดี๋ยวเจอดีแน่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ nonthaburi นะครับ เรากำลังจะไปที่ Kohkred เรือมาพอดีเลยคนละ20 บาท จัดไป ใครที่มา Kohkred นะครับ เราต้องใช้เรือข้ามฟากไปนะครับ วันนี้ก็ได้พี่โรดมา พี่โรดเรือของพี่นี่ เป็นประเภทไหนพี่
เป็นเรือสองตอนสองตอนสองตอน
เรือสองตอนปกตินะไม่ซิ่งนะ
เดี๋ยวเจอดีแน่
เรือสองตอนปกตินะไม่ซิ่งนะ เหี้ยเปียกหมดเลย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเที่ยว Kohkred กันครับ วันอังคาร8 ครั้ง แน่นี่แหละครับคือความน่ารักของคนที่นี่ครับ Kohkred จังหวัด nonthaburi ลีลีลีแม่เอ็กโคเองด้วย <laughs> โอเค หลังจากที่มา Kohkred ครั้งล่าสุดเนี่ยก็น่าจะหลายปีแล้วครับ แต่ที่นี่นะครับยังคงไปด้วยเสน่ห์ของวิถีชุมชนนะครับ EP นี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษ นั่นก็คือพี่เสือนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ผมจะพาทุกคนไปกินไปชิมอะไรกันบ้างนะครับ ตามมาเลย One two one two hey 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 ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงกินกับพี่ตูนนะครับแฮ่วันนี้เราอยู่ที่ร้านเตี๋ยวริมน้ำนะครับร้านนี้เขาขายผัดไทยเป็น signature นะครับ ก็เขาจัดมาในภาชนะที่น่าทานมากเลยนะครับ ก็วันนี้ที่เราสั่งมาก็มีผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยต้มยำกุ้ง ข้าวผัดกุ้งผงกะหรี่นะครับ แล้วก็ยำหมูยอกุ้งสด โอ้โหดูหน้าตา จัดเลยดีกว่า นี่ผัดไทย โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่เอวิลล่า Kohkred นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนเขาชอบมาถ่ายรูปกัน แล้วก็มานั่งจิบกาแฟกัน วันนี้ได้ข่าวว่ามีร้านกาแฟของตุรกีที่ดื่มไปด้วยแล้วมีทำนายดวงให้ด้วย เดี๋ยวลองไปดูกัน โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้าน Ozturk House ที่เป็นร้านกาแฟ Turkish Traditional Coffee นะครับ เราอยู่กับมิสเตอร์เมโมเนาะ
Yes, my name is Memo.
Make coffee for me?
Of course, sweet, less sweet, no sweet.
A little bit sweet.
One no, cafe
Yeah.
Okay, sir.
สำหรับสูตรในการชงกาแฟนะครับ คุณมีโม่เนี่ยเล่าให้ผมฟังนะครับ ก็คือเป็นสูตรลับเฉพาะนะครับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยเวลาสุลต่านไปพักแต่ละเมืองไหนเนี่ยก็จะมีกาแฟสูตรนี้ชงให้สุลต่านกิน วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ลิ้มรส เรามาชิมกันดีกว่าว่ากาแฟที่เป็น local traditional ของตุรกีแท้ๆเนี่ยรสชาติจะเป็นไง และความพิเศษของที่นี่คือเขาจะให้แอปริคอตมาด้วยนะครับ คือเราก็ไม่ใช่นักชิมกาแฟนะ แต่เรารู้สึกว่ามันแบบ มันเบาๆ แล้วมันแบบ มันไม่ขึ้นสมองอ่ะ มันหอมๆ บอกไม่ถูก แต่ไฮไลท์ที่ร้านกาแฟแห่งนี้มันอยู่ที่นี่ครับ พอผมทานกาแฟเสร็จเนี่ย มันจะมีการดูดวงเกิดขึ้นนะครับ คือเหมือนกับว่าเวลาเราทานกาแฟที่เนี่ย เราต้องดกให้หมดเลยนะครับ พอดกหมดปุ๊บเนี่ยมันจะมีตะกอนอยู่นะครับ พอมีตะกอนปุ๊บเนี่ย ก็ต้องคว่ำถ้วยเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วรอประมาณ5นาที แล้วก็หลังจาก5นาทีเนี้ยมันจะ มีเรื่องราวดวงของเราอยู่ในนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน ถึงเวลาทำนายแล้วครับ ก็เรามาฟังทำนายกัน
โอ้คุณตูนยินดีด้วยนะเนี่ยนะคุณอาจจะได้ลูกชายเร็วๆนี้นะเนี่ย และอีกภายใน5 ปีเนี่ยนะคุณตูน คุณอาจจะมีเงินทองมากมายเลยเนี่ย แต่อย่าลืมมาแบ่งผมบ้างนะโอ้โหโอ้โห
มีร้านแผ่นเสียงด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ BluesBrotherRecord นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในร้านกัน สวัสดีครับพี่เล็ก
ครับผมสวัสดีครับ
ก็วันนี้ขอบคุณมากนะพี่ที่ให้มาเยี่ยมชมร้านนะครับ
อ๋อยินดีครับ
ก็คือแปลกใจมากคือ Kohkred มีร้านไวนิลแบบเท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับ พี่เล็กเปิดมานานยังพี่
ต้นปีมกรา
ดีนะผมว่ามันหาคนขายไวนิลแถวนี้น้อยอ่ะ
ถ้าที่ Kohkred ก็คงมีที่เดียว
ครับพี่
ในประเทศไทยตอนนี้ร้านขายแผ่นเสียงซีดีน้อยลงมากอ่ะ
ใช่พี่
ค่ายเพลงก็ไม่ได้มีการส่งเสริมเลยตรงนี้แล้ว
ครับพี่ ผมว่าคนที่เล่นไวนิลก็เยอะขึ้นนะพี่ ยิ่งเป็น gen แบบใหม่ๆ
ครับ
ก็
อืม
ผมว่าก็เดี๋ยวเขาน่าจะมาเยี่ยมพี่อะไรเงี้ยครับ
โอ้ขอบคุณครับยินดีครับ
ครับครับ ก็เชิญชวนทุกคนมานะครับ ก็ใครอยู่แถวนนท์แถวกรุงเทพอะไรเงี้ยมาแป๊บเดียวคือ Kohkred ตรงเอพลาซ่าเนาะ
ครับ
โอเคพี่เล็กขอบคุณมากครับวันนี้
ครับผม
โอเค หลังจากได้คุยกับพี่เล็กนะครับ ก็ได้รู้ว่าพี่เล็กเนี่ยอยู่ในวงการ แล้วก็เคยร่วมงานกับค่ายเพลงใหญ่ ๆ มานะครับ ก็ได้ความรู้จากพี่เขาเยอะเหมือนกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากๆครับ ที่ผมได้เจอแผ่นเสียงของไอดอลผมในวัยเด็กนะครับ ก็คือแผ่นนี้ครับผม ครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้ครับ Kohkred เสน่ห์เล็กๆ ของเมือง nonthaburi ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพและรอยยิ้มของพี่ๆทุกคนนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยผมยกให้ Kohkred เนี่ยเป็นสถานที่หนึ่งที่รู้สึกประทับใจ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาสัมผัสที่นี่กัน ลองเปลี่ยนจังหวะชีวิตที่เคยเร่งรีบวุ่นวาย แล้วมาลองผ่อนคลายลมหายใจให้ช้าลง ที่แห่งนี้ครับ Kohkred สำหรับ EP นี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก แล้วเจอกัน EP หน้า
เที่ยวกับพี่ตูน
ใช้แรงงานเด็ก